ปฏิวัติหรือปฏิรูปต่างคำที่กำลังเป็นกระแสดราม่ากันอยู่ตอนนี้ระหว่างคุณจักรภพเพ็ญแขและเหล่าพลพรรคส้ม วันนี้ผมอาร์ตตะวันโฟโต้จะมาเล่าให้ฟังนะครับว่าเรื่องราวความเป็นมาของการดราม่าครั้งนี้มันเกิดขึ้นจากอะไร และเราจะมาวิเคราะห์เกี่ยวกับประเด็นนี้กันอย่างไร ก็ต้องบอกนะครับว่าประเด็นที่มันเกิดดราม่าขึ้นเนี่ยเกิดขึ้นจากที่คุณจักรภพได้ไปให้สัมภาษณ์กับรายการรายการหนึ่งทางโทรศัพท์ ใจความอื่นๆผมจะตัดออกจะพูดเฉพาะในส่วนที่มันเป็นดราม่าก็คือคุณจักรภพเนี่ยนะครับได้อธิบายว่าการขับเคลื่อนความเปลี่ยนแปลงระหว่างพรรคเพื่อไทยกับพรรคประชาชนนะครับก็เปรียบเสมือนแนวทางที่ไปคนละทางนั่นก็คือพรรคเพื่อไทยนะครับจะใช้การเปลี่ยนแปลงโดยการปฏิรูป ส่วนพรรคประชาชนจะขับเคลื่อนการเปลี่ยนแปลงด้วยการปฏิวัติ หลังจากจบการให้สัมภาษณ์เหล่าพลพรรคส้มก็ออกมาประดาความไม่พอใจใส่คุณจักรภพเริ่มจากคนแรกเลยก็คืออาจารย์ปิยบุตร ซึ่งออกมาโต้ตอบคุณจักรภพเพ็ญแขว่าคำว่าปฏิวัติที่คุณจักรภพเพ็ญแขเนี่ยได้กล่าวอ้างว่าพรรคประชาชนกำลังใช้ขับเคลื่อนความเปลี่ยนแปลงอยู่นั้น เป็นคำที่รุนแรงเป็นการเปรียบเทียบที่รุนแรงเกินไป ซึ่งหลังจากที่อาจารย์ปิยบุตรนะครับได้ออกมาตอบโต้ คุณจักรภพเพ็ญแขก็ได้ออกมาแก้ต่างว่าคำคำนี้นะครับก็คือคำว่าปฏิวัติเนี่ยแท้จริงแล้วไม่ใช่คำที่รุนแรงอะไรนะครับเป็นคำที่ใช้กันอย่างแพร่หลาย แต่ที่มันดูแย่นะครับก็เป็นเพราะว่าคนไม่ดีชอบเอาไปใช้นะครับไปผูกขาดอย่างเช่น คณะรัฐประหาร ซึ่งมักจะใช้คำว่าปฏิวัติเติมเข้าไปนำหน้าก็จะทำให้คำว่าปฏิวัติเนี่ยนะครับมันมีภาพจำในเรื่องของการรัฐประหาร ด้วยความที่อยากจะให้การรัฐประหารของตัวเองเนี่ยดูดีขึ้นก็เลยไปเอาคำว่าปฏิวัติมานำหน้า มันก็เลยทำให้คำว่าปฏิวัติเนี่ยนะครับดูแย่ในสายตาของคนทั่วไป ก็คล้ายๆกับคำธรรมดาหลาย ๆคำนะครับที่ถูกนำไปใช้โดยกลุ่มคนที่ไม่ได้เรื่องนักนะครับก็จะทำให้คำนั้นมันดูแย่ลง ยกตัวอย่างคำว่าคนรุ่นใหม่แบบนี้นะครับซึ่งพรรคการเมืองบางพรรคนะครับหรือคนบางกลุ่มได้เอาไปผูกขาดไว้กับตนเอง แล้วก็ไปประพฤติปฏิบัติตนให้สังคมเห็นว่าเป็นกลุ่มคนที่ไม่ดีนักคำว่าคนรุ่นใหม่เนี่ยมันก็เลยอาจจะถูกมองไปว่าอ๋อหมายถึงไม่ดีหรือเปล่า เป็นภาพจำของสังคมแบบนั้นไป อันนี้คือยกตัวอย่างให้ฟังนะ จริง ๆ แล้วคำว่าคนรุ่นใหม่ก็เป็นคำที่ดีนะครับไม่ใช่คำแย่อะไร อันนี้ก็คือประเด็นของการที่คุณจักรภพกับคุณปิยบุตรได้ตอบโต้กัน ส่วนอื่นนะครับก็ยังมีอีกหลายคนที่ได้ออกมาตอบโต้คุณจักรภพเพ็ญแข หนึ่งในนั้นก็คือคุณเจี๊ยบอมรัตน์นะครับซึ่งบุคคลคนนี้ผมจะตัดออกไปก่อน เพราะว่าดูแล้ว <laughs> ไม่น่าจะเหมาะกับวงสนทนา ซึ่งอาจจะใช้วิชาการอาจจะใช้หลักการเยอะไปหน่อย ไม่เหมาะกับคุณเจี๊ยบอมรัตน์นะครับผมก็เลยจะไม่ขอพูดถึงแกละกัน แต่ที่เป็นประเด็นดราม่าและทำให้ฐานเสียงของพรรคเพื่อไทย หรือ voter ของพรรคเพื่อไทย หรือแฟนคลับของคุณจักรภพเพ็ญแขเนี่ยรู้สึกเดือดดาลมากเลยนะครับก็คือการตอบโต้ของอาจารย์ประวิน ซึ่งใช้ถ้อยคำรุนแรงอย่างมากมากขนาดที่ว่าถ้าผมปิดโปรไฟล์กับชื่อไปเนี่ยนะฮะแล้วอ่านแต่ตัวหนังสือที่ได้เขียนลงมาด่าทอคุณจักรภพเพ็ญแข ก็ต้องบอกว่านึกว่าเจ๊เอ๋ <laughs> เดี๋ยวต้องขออนุญาตแกก่อนนะเอามาพาดพิง ก่อนอื่นเลยนะครับก็ต้องขออนุญาตอ่านข้อความที่คุณปวินนะครับได้พาดพิงนะครับจะเรียกว่าพาดพิงนี้ก็อาจจะเป็นเชิงวิชาการไปหน่อยเรียกว่าด่าแล้วกันครับเพราะมันเหมาะสมกับสิ่งที่แกประพฤตินะฮะแกได้ทวิตข้อความไว้นะครับ คือส่วนตัวนะครับผมรู้สึกว่าอาจารย์ประวินเนี่ยนะแกเป็นคนที่อุตส่าห์ร่ำเรียนมาเป็นนักวิชาการเนาะการถกเถียงอะไรก็แล้วแต่ก็ควรที่จะอยู่ในกรอบของการเป็นนักวิชาการก็คืออาจจะชี้ไปว่าเอ๊ะผมไม่เห็นด้วยกับคุณจักรภพอย่างไรนะครับ1 2 3ไม่ใช่มาใช้วิธีแบบแม่ค้าปากตลาดแบบนี้นะครับซึ่งจริงๆเนี่ยถ้าเราลองคิดวิเคราะห์ไปถึงความคิดลึกๆของคุณประวินที่ใช้ถ้อยคำรุนแรงในการมาตอบโต้อะไรแบบนี้ก็ต้องบอกว่าลึกๆแล้วตามหลักจิตวิทยาเนี่ยนะฮะมันเป็นการสะท้อนแสดงออกถึงคนที่ไม่มีอะไรจะโต้เถียงไม่สามารถที่จะโต้เถียงเอาชนะได้ในหลักการนะครับเพราะงั้นเนี่ยก็จะใช้วิธีการด่าเพื่อหยุดยั้งไม่ให้ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยพูดแล้วก็มันก็ได้ผลด้วยนะครับเมื่อแกใช้ถ้อยคำที่รุนแรงนะครับหยาบคายด่าทอออกไปเนี่ยแน่นอนละมันก็จะไม่มีคำใดโต้เถียงออกมาจากคุณจักรภพซึ่งเป็นคนที่มีความรู้แล้วก็อยู่ในหลักการของการโต้เถียงที่มันถูกต้องเนี่ยวิธีการแบบนี้เราจะพบเห็นได้จากสมัยก่อนก็จะเป็นพวกสลิ่มกปปสอะไรพวกนี้นะครับที่เขาไม่รู้จะตอบโต้ไม่รู้จะเอาข้อมูลหลักฐานไม่รู้จะเอาหลักการจากไหนมาตอบโต้เขาก็จะด่าทอไปก่อนมันเป็นโมเดลที่ใช้กันมาสำหรับคนที่หมดแล้วซึ่งการจะโต้เถียงใดๆแต่ประเด็นสำคัญอ่ะผมไม่ได้มองแค่เรื่องของคำว่าปฏิวัติหรือปฏิรูปหรอกเรื่องนี้มันเป็นเรื่องเล็กน้อยแต่ผมมองลึกๆไปว่าการที่เหล่าพลพรรคส้มเนี่ยครับพยายามจะจับผิดคำเล็กคำน้อยของคุณจักรภพเพ็ญแขเพื่อที่จะหาโอกาสในการมาด่าทอมาด้อยค่าอะไรอย่างเงี้ยลึกๆแล้วมันเกิดจากความรู้สึกหวาดกลัวทำไมถึงหวาดกลัวก็ต้องบอกนะครับว่าย้อนกลับไปก่อนหน้านี้นะฮะสิ่งที่พรรคส้มนะครับพลพรรคส้มทั้งหลายเนี่ยยึดครองไว้เป็นสมบัติของตัวเองก็คือการพูดพรรคส้มเนี่ยจะเป็นเอกเลยในเรื่องการโต้วาทีเรื่องโต้เถียงเรื่องการไปออกรายการดีเบตต่างๆนานาและสิ่งนี้นะครับก็เป็นสิ่งที่พรรคเพื่อไทยนะครับก็ต้องบอกว่าไปดีเบตที่ไหนไปโต้เถียงกันที่ไหนพรรคเพื่อไทยแพ้ยับไม่สามารถที่จะตอบโต้คนที่พูดเก่งๆได้แบบเหล่าพลพรรคส้มสิ่งนี้นะครับก็จะเป็นอัตลักษณ์ของพรรคส้มมาโดยตลอดการพูดเก่งการดีเบตเก่งการใช้วาทกรรมต่างๆนานาแต่หลังจากการมาของคุณจักรภพเนี่ยมันทำให้สิ่งที่เคยเป็นเอกเป็นอัตลักษณ์เป็นสิ่งที่หวังผลได้ของเขาเนี่ยไอการดีเบตเนี่ยมันหยุดชะงักมันถูกสตันหลังจากที่คุณจักรภพเพ็ญแขเนี่ยครับได้ไปดีเบตกับคุณช่อก็ต้องบอกว่าคุณจักรภพเพ็ญแขเนี่ยครบเครื่องมากสามารถตอบโต้ได้อย่างฉะฉาน เรียกว่าไม่ตายใหม่อ่ะคุณจักรภพเพ็ญแขเนี่ยถือว่าเป็นจิ๊กซอว์สำคัญในเรื่องการสื่อสารของพรรคเพื่อไทยที่ขาดหายไป เพราะงั้นเนี่ยผมเดาว่าพลพรรคส้มเนี่ยนะฮะดูออกว่าสิ่งใดนะครับที่จะมาทำให้ฝ่ายของพรรคเพื่อไทยได้เปรียบ นั่นก็คือคุณจักรภพประเด็นมันเลยไม่ได้อยู่ที่ไอ้คำแค่ว่าปฏิวัติหรือปฏิรูปหรอกนะครับใจความสำคัญมันอยู่ที่ว่าเหล่าพลพรรคส้มจะทำอย่างไรเพื่อที่จะหยุดคุณจักรภพได้จากการสื่อสารต่อสังคมในภาพลักษณ์ของพรรคเพื่อไทย เพราะถ้าเกิดว่าไม่หยุดยั้งคุณจักรภพไว้นะครับสิ่งที่พรรคส้มเคยได้เปรียบนั่นก็คือเรื่องการสื่อสารเนาะจะพลิกกลับมาเป็นฝ่ายเพื่อไทยนะครับโดยคุณจักรภพเพ็ญแขเนี่ยแหละที่จะทำให้ฝ่ายเพื่อไทยมีอำนาจเหนือกว่าในเรื่องการสื่อสาร มันก็เลยออกมาในสภาพอย่างนี้ก็คือพยายามจะใช้โมเดลที่ตนเองเนี่ยเคยใช้มาตลอด นั่นก็คือการด้อยค่าบุคคลที่คาดว่าจะได้รับความเชื่อถือจากสังคมในด้านการสื่อสาร เพราะว่าถ้าเกิดพรรคส้มด้อยค่าคุณจักรภพได้เนี่ยต่อให้คุณจักรภพพูดดีแค่ไหนมีหลักการแค่ไหน ข้อมูลที่เอามาพูดเอามาโต้แย้งถูกต้องแค่ไหน มันก็จะเกิดความไม่เชื่อถือ เพราะว่าได้จัดการโดยขบวนการด้อยค่าไปแล้ว โมเดลเนี้ยนะครับถ้าเพื่อนๆนึกไม่ออกให้ดูคุณแขกคำ ผกา คุณแขกคำ ผกาเนี่ยจะเป็นคนที่โดนโมเดลเนี้ยโจมตีอยู่ตลอดเวลา ก็ต้องบอกนะครับว่าทำไมถึงต้องไปโจมตีคุณแขกคำ ผกา ก็เพราะว่าคุณแขกคำ ผกาเนี่ยก็ถือว่าเป็นเอกอุนะครับในเรื่องของการสื่อสารในเรื่องของการพูดในเรื่องของการดีเบต แต่เมื่อพรรคส้มนะครับได้ด้อยค่าคุณแขกคำ ผกาไปแล้วเนี่ยไม่ว่าจะด้วยวิธีไหน ด้วยการล้อเลียนว่าโอ้มีไฝเป็นนางแบกหรือนั่นนู่นนี่นะครับเพื่อที่จะด้อยค่า เมื่อคุณแขกเนี่ยครับพูดอะไรออกมา ไม่ว่าจะมีหลักการมีหลักฐาน มีข้อบ่งชี้ใด ๆ ที่มันเป็นข้อเท็จจริง เมื่อคุณแขกคำ ผกาถูกด้อยค่าไปแล้วสังคมก็จะไม่เชื่อคุณแขกคำ ผกา เวลาคุณคำ ผกาพูดเนี่ยสังเกตได้เลยด้อมส้มจะไปล้อเลียนจะไปด้อยค่านะครับอันนี้เป็นโมเดลเดียวกันที่กำลังจะใช้กับคุณจักรภพเพ็ญแข เนื่องจากความหวาดกลัวว่าคุณจักรภพเพ็ญแขเนี่ยนะครับจะมาเป็นจิ๊กซอว์สำคัญในการต่อติดกับพรรคเพื่อไทย แล้วถ้าเกิดว่าปล่อยให้คุณจักรภพเพ็ญแขต่อติดได้กับพรรคเพื่อไทยนะครับต่อติดได้กับสังคม คราวนี้เองนะครับการสื่อสารต่างๆนานาที่พรรคส้มนะครับเคยถือครองไว้ต่อสังคมตลอดมาเนี่ยก็จะสูญเสียไปให้ฝ่ายตรงข้ามนั่นก็คือ พรรคเพื่อไทย อันนี้คือประเด็นสำคัญนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อให้ผมมีกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอในการคิดวิเคราะห์การเมืองต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ